นี้ผมรับตำแหน่งประธานกลุ่ม Omega Chapter ครับ มีหน้าที่รันประชุมในทุกสัปดาห์ครับ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพสูงสุดแก่สมาชิกทุกท่านครับ ตำแหน่งต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ VP เราเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยรัตน์โสพลการจนสิทธิ์ประกันคีแมนจากบริษัทไทยประกันชีวิตค่ะ วาระนี้รับตำแหน่งรองประธานนะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบหลัก 2 ข้อคือ 1. วัดผลดำเนินงานของ chapter ที่มอบในส่วนของจำนวนและยอดธุรกิจ ที่มอบระหว่างสมาชิกและเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ของ chapter นะคะ ข้อ 2 ดูแลกฎกติกาที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกค่ะ ให้เป็นไปตามนโยบายและขั้นตอนของ BNI โดยมีทีมผู้ร่วมทำงาน Membership Committee ดังนี้ค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณวิชัยประกันควบการลงทุนจากบริษัท AA ท่านที่ 2 ค่ะ คุณแนนค่ะโซลาเซลจากบริษัทลักดีโซลูชันค่ะ และท่านที่ 3 ค่ะ คุณนัตตี้อสังหาแนวราบจากนัตตี้ Property ขอบคุณค่ะ
ตำแหน่งต่อไปครับ Secretary and Treasurer ครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิสานะคะ วันนี้ทำหน้าที่แทนนะคะ คุณวาสนาใจธรรมนะคะ จากบริษัทบัญชีสีม่วงนะคะ ตำแหน่งวันนี้นะคะดำรงตำแหน่ง ST นะคะ มีหน้าที่ดูแลการต่ออายุของสมาชิกและฝ่ายการเงินของ Chapter Omega แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังดูแลการนำเสนอธุรกิจ 5 นาทีของท่านสมาชิกในทุกสัปดาห์ ทีมงานของ ST ทุกท่านนะคะ กรุณายืนขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตำแหน่งต่อไปครับ NEC ครับ
กำลังใจที่ดีคือกำลังโอนนะครับ ผมป๊อปณัฐพลจาก Perfect Control โรงยาแพ็กกิ้งนะครับวาระนี้ดำรงตำแหน่ง Network Education Coordinator หรือตัวย่อว่า NEC นะครับ มีหน้าที่ให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการแนะนำธุรกิจแบบ Referral Marketing และสร้างบรรยากาศแวดล้อมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ขอเชิญคนหล่อคนสวย NEC กรุณายืนขึ้นครับ
ขอบคุณครับตำแหน่งต่อไปครับ Mentor Coordinator ครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับคุณยุทธค้าไม้นะครับ บริษัทสักทองคุณภาพตำแหน่ง Mentor Coordinator นะครับ มีหน้าที่ช่วยเหลือสมาชิกทุกท่าน โดยเฉพาะสมาชิกใหม่นะครับ ให้เข้าใจถึงการใช้ระบบและทรัพยากรที่มีใน BNI นะครับ เพื่อเพิ่มยอด เพื่อเพิ่มธุรกิจที่มีใน BNI Omega Chapter ทีมงาน Mentor กรุณายืนขึ้นครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยวันนี้มาครบ
สวัสดีครับ ผมเฮียโชคสัง
ยังครับผมใจเย็นๆครับ เอาตำแหน่งต่อไปครับ Lead Visitor Host ครับ
สวัสดีครับ ผมเฮียโชคสังเวยครับบริษัทพีเพิลจำกัด by ธนวัฒน์เฟอร์นิเจอร์ วาระนี้นะครับ รับตำแหน่งเป็น Lead Visitor Host คอยต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาเยี่ยมชม chapter เรา และให้ข้อมูลกับ BNI นะครับ และขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่เชิญแขกเข้ามาเยี่ยมชมใน โอเมก้าของเรา ทีมงานของ Visitor Host มีดังนี้ครับ น้องแจ็คครับกำจัดปวกครับ
อ้าว โอเค มีแค่นี้นะฮะ ต้องเพิ่มคนแล้วนะพี่จาก
นี่ไงน้องแซม
น้องแซมมี่เรานี่เอง โอเค โอเคครับทีมงานต่อไปครับ Event Coordinator ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ พาเลทพลาสติกต้องบางพีพัฒน์แพ็กพนิสาเผ่าวงศานะคะ เทียนไขค่ะ ในวาระนี้นะคะดำรงตำแหน่ง Event Coordinator นะคะ มีหน้าที่จัดงานและดูแลงาน BOD หรือ Business Open Day นะคะ แล้วก็กิจกรรมทุกกิจกรรมเลยนะคะ ที่ส่งเสริมให้พี่ๆมี Power Team ที่แข็งแรง แล้วก็มียอด Referral นะคะ ที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของ Omega Chapter นี้ค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญทีมงานอีเวนท์ที่หน้าตาดีที่สุดใน chapter กรุณายืนขึ้นค่ะ
นัดกันมาหรือเปล่าครับคู่นะ
ขิงค่ะขิง
สีชมพูทีมงานต่อไปครับ Growth Coordinator ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะภัยค่ะ บริษัท X b o w Architect ค่ะ ในวาระนี้รับตำแหน่งเป็น Growth Coordinator นะคะ มีหน้าที่ดูแลการเติบโตของกลุ่มใน 2 ด้านค่ะ 1. การสร้าง Power Team 2. การเพิ่มปริมาณของ Referral ที่มีคุณภาพใน Chapter เพื่อให้เพื่อนในกลุ่มได้ยอดธุรกิจค่ะ วันนี้น่าจะไม่มีทีมงาน
วันนี้ไม่มีทีมงานโอเคครับผมไม่เป็นไรครับ อ๋อวันนี้ไปสวีเดนนะฮะ โอเค ทีมงานต่อไปครับ Webmaster ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ คุณเจตบุตรแสงนะครับ เจตสแตนเลสนะครับจากบริษัทแอนติจูนะครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งนะครับ Webmaster นะครับ มีหน้าที่ดูแลนะครับ การใช้ระบบนะครับBNI Connect Global BNI Connect Mobile นะครับผม แล้วก็สื่อออนไลน์เพื่อ เพิ่มโอกาสธุรกิจให้กับสมาชิกและกลุ่ม BNI ของเรานะครับ ทีมงาน Webmaster กรุณายืนขึ้นครับ ขอบคุณครับ